นะครับผม อันนี้จะมาสอนทำ intro 3D ในมือถือง่ายๆนะ แล้วมาเริ่มเลยนะ ข้อที่จริงยังไม่ถึง50ไลค์หรอกนะ ทำเผื่อก่อนนะ ช่างมันนะ โอเค เข้าผมจะให้ลิงก์นี้ไว้นะ ใต้คลิปนะ ให้คนเข้ามาอย่างเงี้ย กดไอเนี้ย get start it free นะ เข้าไป รอครับ รอครับ รอ นานหน่อย เน็ตช้านะผม ก็ขอโทษด้วย รอรอรอแล้วก็รอ ช้ามาก โอเคมาแล้วนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้ get start อะไรไม่รู้นะ ฟรี full name ครับ เขียนไป เขียนอะไรก็ได้มั่วๆนะ เขียนไฟซอส เกมเมอร์ไม่เอาไฟซอสธรรมดาก็ได้นะ เขียนมั่ว ต่อไปอีเมลนะ ผมบอกให้คุณใส่อีเมลนะ ของตัวเองนะ แล้วก็รหัสผ่านของตัวเองนะ ให้กด sign up free นะ ที่มันเป็นสีเขียวนะ ไม่แก่ใส่เมลของคุณนะครับ โอเค มาถึงนี้ new video project นะ เลือกว่าใครจะสร้างชื่อ ผมจะเป็นไฟซอสนะ ชื่อสร้างนะ คุณก็เป็นอะไรก็ได้นะ ต่อไปกด connect อะไรเนี่ย โอเค กดไป เนี่ยมันจะรอนะ มันจะขึ้นแบบนี้นะ นี่นี่นี่ มีอะไรบ้างไหมเนี่ยผมที่ผมทำมา รอก่อนรอมันโหลด อันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์บินไปบินมานะ อันนี้ก็ที่ผมทำนะนี่อันนี้ ต่อไปอะไร มีหลายอย่างอ่ะ แต่หมาค้ามันน้อยอย่างเงี้ย มีแค่1อัน 2อัน 3อัน 3อันเองนะ นอกนั้นไม่ใช่ไหมครับ โอเคมาดูกันนะเงียบ ก็เป็นอะไรไม่รู้นอกนั้น ก็มีแค่นี้นะ โอเค แล้วก็ทำอะไรดีทำที่ผมว่า50ไลค์ถึงจะสอนทำนะ อันนี้นะ ผมจะเปลี่ยนไว้นั้นนี้ละกัน สัตว์ พวกสัตว์เนี่ย มันทำได้3อันนะ อันนี้ทำเหมือนกันหมดเลยวิธีทำ โอเค เข้าไป โอเคนะครับ ไม่เอาดีกว่า แป๊บนึง นี้แบบนี้นะ ให้คุณกดตรงนี้นะ แล้วใส่ชื่อ channel คุณนะ มันมี channel ผมยาวใช่ไหมครับมันจะพิมพ์ต่อไปก็แบบยาวให้คุณใครบาง channel ยาวกดอันนี้ครับ ให้มันอยู่ข้างล่าง นี้นะ แล้วใครอยากเอาวิดีโอเพิ่มยาวกว่านี้กดบวกนะมันจะเพิ่มวิดีโอนะ โอเคเสร็จแล้วก็กด save นะ เฮ้ย นี่ครับ save ตรงนี้กดไป โอเคนะครับ แล้วก็รอแล้วคุณกดตรงนี้ color สีนะ ผมจะไม่เอานะสีนะครับ music ต่อไป music กดไป ผมก็จะไม่เอานะ music เดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าทำไง แล้วกด preview อะไรครับแล้วกด it done view my video แล้วก็รอนะครับ เคมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ วีรีอะไรเนี่ยครับ เนี่ยมันจะโหลดอย่างนี้นะครับ10ประมาณไม่รู้อะ10 นาทีเหลืออะไรนะครับ รอ10 นาทีเหลือเลยนะครับไม่ถึงแล้วครับผมก็เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ get work you re l don't นะ แล้วคุณกดสีเขียววิวอะไรนี่ now อะไรเนี่ยครับกดไปนะครับ ก็รอนะ ขอโทษที่คลิปเบานะ เสียงมันเบา โอเค เสร็จแล้วครับ ให้คุณกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Google Chrome นะ รอครับนี่ครับมันจะขึ้นนะครับ ดาวน์โหลดนะถ้าโหลดเสร็จมันจะอยู่ในแกลเลอรี่เรานะ ของเรานะโอเคเสร็จแล้วนะให้คุณกดไฟล์ดาวน์โหลดแล้วกดเครื่องเล่นวิดีโอ เนี่ยครับ มันจะแบบนี้ครับ มันจะมีเพลงมาให้นะครับแต่ผมจะไปปรับเองเดี๋ยวให้ดูนะ โอเคเรามาทำไม Video Show เลยนะครับ Video Show Video Show นี่ครับ โอเค ผมจะมาบอกว่าทำไงนะครับ กดแก้ไขวิดีโอ แล้วกดวิดีโอนะ แล้วอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดที่คุณโหลดมานะครับ โอเคเริ่ม เนี่ย แล้วกดการแก้ไขคลิป ซูมนะซูมจะได้ไม่เห็นตรง นี้นะการจังหวะ หา ไม่ได้ มันเบี้ยวนะ โอ้เบี้ยวอ่ะ โอเคประมาณนี้ ไม่เห็นตรงข้างล่าง ประมาณนี้ แล้วแต่คุณเลียบจะเอาประมาณไหนนะ ผมจะเอาประมาณนี้แหละครับ ก็ใช้ได้แล้ว แบบนี้นะครับ เฮ้ยแป๊บนึง มันไม่ดั่งใจ แบบนี้ ให้คนกดถูกเลยอะ ถูกไหมแกครับที่ผมกด เสร็จแล้วนะแล้วกดเพลง ของฉันนะแล้วก็เลือกเพลง เอาเพลงอะไรดี เพลงนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ตัดไปตอนที่มันเข้าจังหวะเพลงนะ intro แป๊บนึงครับ หาจังหวะเพลงครับ แล้วคุณก็กดถูก แบบนี้ครับ เสร็จแล้วคุณกดตรงนี้ครับ นี่ครับ render บันทึกเกมกันเลยโหมดความละเอียดสูง แล้วก็รอนะครับ รอนานไม่นานหรอก ก็รอสักพักนะ รอ 36 37นะครับ คลิปเบาเกินไปนะเปิดเสียงให้ดังที่สุดนะครับ โทษด้วยนะ รอ 6 8 9 7 10 7 1 7 2 80แล้ว89 9 100นะครับ โอเค นี่เสร็จแล้วครับ คุณก็ กดออกแล้วก็ไปดูในแกลเลอรี่คุณเลยนะครับ มันอยู่นี่ครับ นี่ไง แล้วกด เครื่องเล่นวิดีโอ นี่ครับ จะใส่เฟลคนจะได้มานะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย。